โอเคครับเอาละครับสวัสดีครับนี่ผมชอนกายนะครับผมนะแล้วก็อยู่กันใน map ดิวครับ parkour นะครับผมนะก็เป็น map ที่เขาส่งมาให้ผมเล่นนะครับก็มาดูกันว่าเราจะมีอะไรบ้างนี่กด spawn point นะครับก็ไม่มีตัวหนังสือขึ้นเลยน่าจะ spawn แล้วแหละนะครับมาก็ดูแล้วเป็น map ที่เรียบดีนะครับแต่มาดูกันว่ามันจะมีความพิเศษหรือว่าความยากความอะไรยังไงแล้วผมก็ชอบ map parkour ซะเลยดูฮะดูฮะก็ chill อ่ะก็ chill แหละนะครับดูอ่ะเรียบร้อยนะบ้าน <laughs> ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ยจะไออีกแล้วนะครับผมนะ spawn ชิบหายอันไหนวะเนี่ยอุ้ยถูกปะอันไหนวะอันนี้ลอยตัวขึ้นแล้วฮะอ๋อมีกระทำไมอ่ะมีกระโดดทำไมอ่ะวัดโดดทำไมอ่ะโดดทำไมครับโดดทำไมอ๋ออย่างงี้เหรออ๋ออย่างงี้เหรอฮะโอเคอ๋อเรียบร้อยไม่น่าเลยนะครับก็มีไอตัวนี้โดดใช่ไหมเพื่ออะไรวะอ๋อให้มันโดดสูงขึ้นแค่นั้นเองแค่นั้นเหรอนะครับจริงๆอ๋อใช่ไงฮะบล็อกมันห่างกันนะครับมันก็ต้องโดดให้มันสูงขึ้นโอเคไม่เป็นไรนะครับมาต่อไปครับผม spawn point แล้วนะครับนี่เราผ่านด่านรัวๆเลยนะครับอันนี้ไอตัวนี้จะไม่หายไปใช่ไหมเนี่ยอึดโอเคปึ๊บอุ้ยผมอยากโดดไปแล้วโดดไปเลยว่ะแต่ว่าแบบเราไม่ค่อยชินกับน้ำยาไอ้นี่เท่าไหร่นะครับกระโดดสูงเนี่ยนี่ก็ยังไม่หมดเลยนะครับโอเคดูเหมือนว่าเราจะได้ไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าอยากเล่นต่อต้องกดปุ่มบล็อกสีเขียวก่อนคุณสามารถสำรวจ map ได้ game mode ฮะถ้าอยากเล่นคุณต้องกดปุ่มบล็อกสีเขียวก่อนถ้าอยากเล่นใช่ไหมอ่ะกดละไงต่อ game mode แล้วกูต้องกดอะไรวะเนี่ยอันนี้เหรออ่ะเอ้านี่คือ อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้คือจบแล้วเหรอเดี๋ยวนะผมลองตายดูนะผมจะไปเกิดที่ไหนปึ๊บ อันนี้คือจบแล้วเหรอครับจบแล้วเหรอวัดผมงงแป๊บนึงนะผมขอโดดไปที่จุดเมื่อกี้ใหม่มันแปลกๆแป๊บนึงอันนี้คือจบแล้วเหรอฮะคุณสามารถสำรวจ map ได้อะถ้าอยากเล่นคุณต้องกดปุ่มบล็อกสีฮะถ้าอยากเล่นก็คืออยากเล่นใหม่อย่างนี้เหรอนี่คือจบ <laughs> นี่คือจบแล้ว โอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับก็ใครที่อยากส่งมาให้นะครับก็สามารถส่งได้ที่ลิงก์ใต้ล่าง description แล้วก็ใต้ล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จบแล้วนะครับแบบนี้ก็ what the fuck โอเคนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าละกันนะครับผมนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมโอเคบ๊ายบาย